สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่กันหน้างานครับผมเนาะ กับงานขุดลอกเขื่อนโอบกครับ โอบกครับ เป็นงานที่หินมากๆครับผมเนาะ เพราะว่าฝนตกทุกวัน พายุฝนนี่มาทุกวัน ทำให้พวกเราทำงานลำบากมากเลยครับนี่ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นการดึงดินทอยดินไปครับ เพื่อที่จะไปปั้นคันครับ ทำงานมาตั้งหลายงานครับ เพิ่งเจองานนี้แล้วครับ ที่เป็นของดีสุดๆเลยครับผม กับหน้างานของพวกเรา ของดีของแข็งครับเนี่ย งานหินหินครับผม กับงานขุดลอกกัน โยกดินไปปั้นคันครับ เพื่อจะกั้นน้ำครับผมเนาะ โอ้ โอ้ เอายังไงดีครับเนี่ยพี่น้อง จะให้ดึงดินไปครับ ดึงดินเพื่อที่จะไปปั้นคันครับ ดึงดินเพื่อที่จะไปปั้นกันกั้นทางน้ำครับเนี่ยฮะ เราไม่มีทางเลือกเขาเลยต้องใช้วิธีนี้ครับผมเนาะ มาดูหน้างานกันบ้างครับ กับหน่วยที่ 1ครับผม XCMG XE 215C แล้วก็เจ้าโกเบครับ SK 200 SM ครับผม จะขยับกันยังไงครับ ถึงจะไปได้ครับเนาะ ต้องโยกดินครับ ต้องหาแนวทางร่วมกันครับ หาแนวทางในการทำงานครับ จะแก้ไขและแก้ปัญหายังไงครับ ดูครับ บรรยากาศข้างบนก็ไม่เอื้ออำนวยครับเนาะ บรรยากาศฝนฟ้าก็ไม่เอื้ออำนวยซะเลยเนาะ โอ้ ดูท่อนไม้ครับ ท่อนซุงมหาศาลครับ ใหญ่มากๆครับ เอาลงมากันเหนียวครับผมเนาะ ตอนนี้พอแต่ท่อนซุงที่รองแท็กในปีเป็น 10 ท่อนครับ 20 ท่อนครับในนี้ เราจะบล็อกน้ำกั้นน้ำให้ได้ครับ จากตรงนี้ฮะ ไปถึงประมาณ 20 ถึง 30 เมตรครับ บล็อกน้ำได้แล้วก็จะดึงน้ำตรงนี้ออกครับผมเนาะ ในตรงนี้ฮะ ตอนนี้ก็ให้เจ้า XCG ไล่ดินไปเรื่อยครับเนาะไล่ดินตรงนี้ฮะ ไล่ขยับครับแล้วก็ในช่วงบ่าย ผมก็จะให้คันนี้ฮะนะ คอยดินมาขยับดินมาครับเนาะ หาวิธีครับผม หาทางออก หาแนวทางว่าจะทำยังไง ถึงจะได้ครับเนาะ เพราะตอนนี้น้ำก็ลงมาเรื่อยๆครับเนาะ น้ำก็ดันลงจากภูเขามาเรื่อยๆ โอ้โอ้โอ้ นี่ฮะ เส้นทางครับผม สุดไปเลยครับ ลื่นลงไปหัวแตกเลยครับผม ดูไม่ได้แล้วนะครับ ขยับไปเรื่อยๆครับเนาะเพื่อที่จะบล็อกน้ำครับ ดูแต่เรื่องฝนเลยครับเนาะถ้ามาเย็นไม่ว่านะ อย่ามาตอนทำงานครับเนาะ ทางทีมงานธนบุรีก็จอดหมดแล้วครับ3 คันครับจอดหมดแล้ว ทีมงานเราก็ต้องสู้ต่อไป ยัดดินปั้นคันครับ เราพยายามที่จะปั้นคันไปนี่ครับเนาะยัดดินไปนี่ครับเนาะ นายบอกว่าถึงจะยากก็ตลำบากก็ต้องสู้ครับโอ้เนาะ เราก็ต้องสู้ครับไม่รู้จะว่ายังไงเนาะจริงๆแล้ว สุดเลยครับความยากเนาะเหนื่อยสุดเลยครับนะฮะ โยกดินเข้าไปครับ ดินเหนียวดินแฉะดินอะไรก็โยนไป ทำงานนะครับ ทำงานไปที่ตมสุดๆเลยครับเนาะ ดินแบบนี้ครับแล้วยิ่งบรรยากาศฝนลงมาใส่ เอากันเข้าไปใหญ่เลยครับเนาะ ไม่มีสิทธิ์เลยครับผมเนาะ ตอนนี้จะปูทางครับเพื่อที่จะใช้รถ6 ล้อลงมาเนาะก็พยายามปูทาง จะไล่6 ล้อลงมาไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่าเนาะ มาถอยครับถอยดำไปเรื่อยๆครับเนาะเพื่อที่จะปั้นคันดินครับ แต่ถ้าถึงปูยังไงถ้าฝนตกก็ไม่มีสิทธิ์แล้วครับเนาะ หน้างานถึงจะปูดีขนาดไหนถ้าฝนตกลงมาก็จบเหมือนเดิม มีทางเดียวครับคือรอฝนแห้งครับเนาะ แต่เราจะโยกดินไกลขนาดนั้นก็ไม่ได้กินกันเนาะ โยกดินไกลมากก็ไม่ไหวครับเนาะ ก็รอจบ ตกครับโอ้พี่น้องครับ ตก เอา บรรยากาศหน้างานของจริงของแท้ครับโอ้แข็งแล้วครับเนี่ยฮะ ถือว่าแข็งแล้วครับแต่ว่าตรงนี้เป็นดินเหนียวดินโคลนนะ โอ้ไม่ไกลเท่าไหร่ครับเนาะ เราก็สามารถที่จะยัดไปได้เรื่อยๆครับเนาะ แล้วก็ปั้นให้ถึงนู้นแล้วก็ใช้เจ้า เครื่องดึงน้ำครับพญานาคครับดึง มันเป็นดินเหนียวดินโคลนครับ ทำงานลำบากจริงๆครับเนาะ ถือว่าลำบากจริงๆ ถือว่าหินจริงๆครับ ก็เริ่มปั้นคันได้ไกลพอสมควรแล้วเนาะ โยกดินปั้นคันมาเรื่อยๆครับเนาะ โอ้โหนะฮะดู ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจให้พวกเราเลยเนาะ โอ้เนาะ เจาะหินเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้กินนะครับตายเนาะ ไม่เอาครับจะไม่เจาะแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนนะครับอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาดินหินอย่างงี้เราก็ไม่ไหวมันไกลเกินเนาะ เพราะว่ามันไกลเกิน อ่ะเราได้แค่นี้แหละผมว่าเนาะน่าจะ เอาแค่นี้แหละ น่าจะหาวิธีตรงนี้แหละครับ ถ้างั้นไม่ได้กินหรอกครับ ถ้าใช้โยกดินไกลอันนี้เราตายแน่นอนเลย ไม่ได้กินหรอก ดินแข็งครับผมเนาะ อ้าว อ้าว อาจารย์กองครับ ทำอะไรเนี่ย มา โยนดินก่อน เดี๋ยวจะคุยกับน้องๆ ครับ เอายังไงเนาะ เปลี่ยนแผนกันครับ หาวิธีครับเนาะ เปลี่ยนแผนก่อน อาจจะรถดำเข้ามาได้ครับเนาะ จะแก้ปัญหายังไงครับเนี่ย จะเอาดินตรงไหนถึงว่าจะสามารถที่จะปั้นคันได้ครับเนาะ ต้องหาดินครับ หาดินปั้นคันเอาครับ โอ้ หน้างานสุดๆ ไปเลยครับผม หน้างานของเรานี่ ใจไม่สู้นี่ ใจถอดใจนี่คือตายครับเนาะ ถอดใจนี่คือจบครับ นี่เราไม่กล้าที่จะถอดใจเลยครับ ต้องสู้กันต่อไปครับเนาะ สู้สุดกำลังเลยนะครับ สู้สุดใจเลยครับ หินมาปูนี่ฮะ ต้องเอาหินครับ เอาหินมาทำทางครับ โอ้ เนาะ เอาหินมาทำทาง อ่ะ ตอนนี้จะคุยกับน้องๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานทรหดมากๆ ครับ ทำงานแข่งกับฝน คลิปนี้ขออนุญาตเอาตรงนี้นะครับ จบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ